เข้าสู่วิธีการผสมเหยื่อ ของทีมงานหัวเชื้อจุ่มดังนะครับ ก็ตีขนมปังขนมปังน้ำก่อนแล้วก็ตีให้เกต วันนี้เขาขั้นสู่ ลงหัวเชื้อนะครับขวดละ ผมใช้สองสูตรรวมกันอย่างละครึ่ง ครับ แขนไม่ต้องนะ <laughs> แขนไม่เกี่ยวนะ
แขนก็มาทำไมอะแขนอะ
ทีมงานนี้ไม่ได้เรื่องฮาๆนะครับ
ปลาไม่แดกช่างมันเอาหาไปก็
ปลาไม่ได้ตีให้หลุมแตกกันไปเลย อันนี้เป็นสโลแกนของปาปุ้ย บอตองหนึ่ง โอ้หนึ่ง
เป็นไงบ้างครับคุณปั่นรู้สึกเป็นไงครับ
โอ้ในเขาที่ <laughs> หอมนะครับ
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ
ไม่ครับ
กลิ่นก็จะหอมนะครับหอมนวล
หอมนวลครับหอมน่ากินเลยครับ
ๆเดี๋ยวเขาขั้นสู่การตีตีเบ็ด
จริง พี่พี่ต้องต้องมานั่งตรงนี้ เออเป็นไง นี่ครับ
ได้ได้แล้ว
หลวงพี่โจครับ กินไม่เมา
มา